อืม ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ครับพบผมครับโบบี้คุงในรายการโบบี้คุงออฟจุดแท้นั่นเองครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเข้า Server Unturned สามจุดศูนย์หรือ แล้วก็ทำตัว Server ด้วยนะครับ ก็อย่างแรกที่เราต้องมีนะครับ Hamachi แต่สำหรับใครที่ไม่มี Hamachi เดี๋ยวผมจะหาทางแก้ให้ แต่ต้องดูก่อน ครับ แรกครับให้เราเข้าไปที่ Steam ครับ นี่ครับ กด อืมแล้วกดคลิกขวาที่ Unturned ของผมจะเป็นแบบ เอออยู่แล้วนะครับก็คือเปลี่ยนการติดตั้งแล้ว มาที่สามครับ เอ้ยไม่ใช่อันที่สี่ครับ beta ครับ ของคนอื่นๆนะครับ ปกติแล้วนะครับจะถ้าเป็นแบบคนที่ยังไม่ได้ลงนะ ก็มันจะขึ้นว่าเนี่ยอันแรกเป็น not อะไร no อะไรทุกอย่างเนี่ย แต่ผมติดตั้งแล้วก็ให้กดตรงนี้ครับ ใส่นี่ไปครับ โอเวอร์นะครับ เนี่ยใส่เข้าไปกดเลย แล้วกดตรวจสอบนะกดตรวจสอบเสร็จมันจะขึ้นตรงนี้เข้ามาให้ ภาษาอังกฤษกดเลือกแล้วกดปิดนะไอเนี้ยมันก็จะทำการอัปเดต อัปเดตอัปเดตโอเคอีกรอบ โอเค อ่ะ สมมติเข้าเกมมาแล้ว ก็ให้กดไปที่ เพลงครับ Server นะ อันนี้เป็น Server อินเทอร์เน็ตนะมันจะมีความ lag นะ ก็คือความ lag อ่ะโอ้ยเสียงเพลงตีกัน เนี่ยมันก็จะมีความ lag สูง เนื่องจากมันไม่ใช่ Server ของไทยนะ แต่ถ้า Server ของไทยมันจะไม่เกินร้อยนะ อันนี้ก็ inventory นะครับ ก็เมื่อเข้ามา Hamachi แล้วนะครับ ให้ลองกด refresh land นะครับ หรือ refresh inventory เข้าไปสองอย่างนะครับ เนี่ยกดติ๊กถูกด้วย แล้วก็ถ้าเกิดว่าเข้ามาทีแล้วกด refresh inventory ก็ไม่ไม่เจอ land ไม่เจอ Steam ครับ add ชื่อผมมานะ นี่ครับ add มาเลย add TheBossTH นะ add เข้ามาผมจะรอรับนะ ถ้าอันนี้ถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้จริงๆนะ พอรับแล้วปุ๊บ ก็ Hamachi กดมา refresh land นะฮะ มันก็จะเจอ Server ของผม คลิกเข้าไปเลยครับ ก็สามารถเล่นได้ตามปกตินะครับ โอเคครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ